มา80พอดีเป๊ะเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะคำนวณด้วยนะว่ามันได้มาเท่าไหร่ฮะมีอยู่80ก้อนคือเจ้าเซตนี้เนี่ยมันถ้า มูลค่าในการขายเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยก็รวมๆก็เกือบ 200,000 Gem เนาะก็คือมันได้มาจากแถมจากโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละก็สะสมมาก็ครบพอดีนะ80ก้อน ในล็อตนี้เนี่ยรายละเอียดของมันเนี่ยทำไมเป็นแหลกๆวะ รายละเอียดของมันจะอยู่ที่มันไม่มีอันนี้นะไอ้พวกสิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้ไอ้พวกตระกูล DY Converter นะโอ้ยทำไมเน็ตมันโลจังวะ
何って。
แต่มันจะเพิ่มมันไม่ได้เพิ่มอะไรมาหรอกเนาะมันแค่ถอด เขาเรียกว่าถอดอะไรล่ะเน็ตช้าจังวะแต่นั้นเน็ตมันหมุนติ้วๆว่ะหมุนติ้วติ้วนะมันถอด DY Converter ออกไปอะเสียดายเหมือนกันนะแต่เมื่อวานใช่เมื่อวานหรือเปล่าวะที่ผมสุ่มให้ดูนะเมื่อวานนะผมสุ่มแค่40-30 ก้อนนะถัง gem ออกมาเยอะมากเลยนะถัง gem 30,000อ่ะตัวนี้ครับพอมีราคาอยู่นะประมาณ 3-4 พัน gem ได้ใบการันตีไม่ใช่ดิได้ใบ merit จดหมาย merit maiden นะแล้วก็10,000 gem ก็ออกมาเยอะอยู่นะได้เวลาละก็ติ๊กข้าม elimination ไปเลยนะไม่ต้องแสดงตรงนี้อีกเนาะติ๊กข้ามไปเลยไป80 roll มาได้มากี่ gem นะแล้วก็ราคาคอร์สเนี่ยมันได้มาเท่าไหร่เนาะลืมไปเน็ตมันเน่าอ่ะเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนมองไม่เห็นโอ้โหเอ้ย <laughs> เอ้ยเกิดมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะได้มาแล้ว10,000 gem โอเค ขวดขาวอีกแล้วโอ้โหต้องเคลียร์ขวดขาวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย20,000 gem แล้วนี่ไง gem ออกมาบ่อยนะ Soul Stone ซิลเฮ้ย Soul Stone ในเซตสกอร์นะมาเซตแรกผ่านไป ไม่ดุลเลทว่ะ มา gem โอ้โห ถ้า gem ไม่ออกก็ออกบัตรพวกนี้เยอะๆก็ได้นะ gem ห่วย20สุ่ม gem ไม่ออกทองไม่ทองไหม เมื่อวานได้ gem เยอะอยู่นะ วันนี้ขอเยอะๆหน่อย โอ้โหไม่ดีละ
何？
ไม่ดีละไม่ดีละ มาสวย อีกสักชุดดิ30,000สักถังหนึ่งหน่อย การันตีให้หน่อย30,000สักถังหนึ่ง30,000ไม่มีว่ะ ถัง gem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  ผมจะเอาถัง gem มาสักหมื่นก็ยังดีนะ อ้าวสวยถัง30,000สักถังหน่อยดิ ถัง30,000ถัง30,000เฮ้ยโอเค30,000มัน <laughs> ให้มาทีละถัง30,000เลยเว้ย ถัง30,000ไม่มีว่ะ อีก20โอ้ไม่หลุด rate เลยเว้ยอะไรวะ โอ้ได้พวก DX 190มาเยอะอยู่นะเนี่ย สักถังนึง ถังนึง ถังนึงโอ้โหมันให้มาเยอะเมื่อรอบเมื่อกี้นะ มาสุดท้ายละ อย่าหลุด rate cost ก็พอนะอย่าหลุด rate cost ก็พอ สักถังนึงถัง30,000ยังไม่ออกเลยเว้ย ถัง30,000ถัง30,000ถัง โอเคไม่หลุด rate มาดูยอดกันว่ามันได้มาเท่าไหร่เมื่อวานสุ่มแค่30 40มันได้เยอะกว่านี้นะตอนนี้ผมมีในคลังเนี่ยผมมีอยู่ 50,000 gem นะมี 50,000 gem เนาะเดี๋ยวเอาที่ gem ก่อนนะ มา costume มาก่อนนะ costume โอเคหมดแล้วนะอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ผมเอามานะหมดละ เอานับแต่ของอันนี้ก่อนเนาะของที่ไปเล่น Limited Orb มา1เซตก็มันได้มันแถมมันได้มาจากโปรโมชั่นเท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 40-50 ใช่ไหม มันแถมมาประมาณ ครึ่งหนึ่งมั้ง ผมเหลืออันเก่า40ซื้อแค่2อันมันได้มา78ก็ เอาจริงๆก็ถ้ามันไล่นับจริงๆก็ดูแลดูแล้วก็ไม่น่าขาดทุนเท่าไหร่เนาะ 50,000 ก็ได้ gem มายังไม่รวมของที่ขายนะตอนนี้ก็เป็น 70,000 ละเรียงก่อนเนาะ 70,000 แล้วก็ของที่ขายได้น่าจะมี Soul Stone Reset Score เนาะขายได้อยู่แล้ว อันนี้มีราคาเฉยเลยเว้ย บวกไปนะหากภาษีมันเหลือเท่าไหร่ 12,000 เนาะก็เป็น 80,000 ละ80,000 อันนี้ 3,000 ก็ 2,000 แล้ว 80,000 เอาตีไป 80,000 นั่นแหละ มีอะไรอีกว่าที่มีราคาอ๋อก็ costume นะ costume ผมใส่อยู่นะ เมื่อวานเปิดไปไหนว่า costume อยู่นี่ costume เดี๋ยวมันขายทั้งเซตแบบนี้ได้เลยนี่ว่า costume ถ้ายกเซตแบบนี้น่าจะประมาณแสน gem เนาะราคาอยู่ที่อีเวนต์คือมันเป็น choice สำหรับคนที่ยังไม่มีคอร์สนะอันนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันกดทีเดียวมันได้ทั้งปีกแล้วก็คอร์สสวยๆเลยนะ น่าจะมีราคาอยู่ราวๆประมาณอันนี้เดี๋ยวนะ 45,000 เหรอเฮ้ยใครยังไม่มีคอร์สนี่อันนี้สวยนะ ราคาดีนะเนี่ย 45,000 เมื่อกี้ได้มา 80,000 ก็บวกเข้าไปก็เป็นแสนกับ gem แต่นะ คือถ้า 45,000 ผมก็ไม่ขายถ้าผมไม่ได้ร้อน gem นะ เดี๋ยวรวมยอดก่อนนะผมรวมยอดก่อนนะก็คือเอาราคาตอนถ้าจะขายตอนนี้นะ 45,000 ใช่ไหมได้มา ได้ gem กับของที่ขายเมื่อกี้รวมกัน 80,000 อีก 45,000 เป็น 120,000 เนาะ ถามว่ากำไรไหมกำไรนะเพราะว่ามันเป็น limited แถมนะส่วนใหญ่เป็น limited แถม ผมรอ ให้มันหมด กิจนี้ไปก่อนนะให้มันหมดโปรโมชั่นนี้ไปก่อนค่อยเอาไปขายฮะ เราเล่นต้องใช้สมองนิดนึงนะ
Wow.
ประมาณนี้นะ limited โอบนะเดี๋ยวคอร์สตัวใหม่มาเดี๋ยวก็มาสุ่มอีกแล้วกันนะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe Tonkratree ด้วยนะจ๊ะ